สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมารีวิว TOYOTA ALTIS นะคะโฉม Minor Change แล้วนะคะ คันนี้จะเป็นปี 2017 นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นสีดำนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หา TOYOTA ALTIS สีดำนะคะ มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ก่อนไปชมภายในนะคะ เรามาดูรอบคันกันก่อนเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ ได้แม็กของ Toyota 4 ล้อเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ มีคิ้วกันสาดแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยมากเงากริบเลยนะคะพลอยชอบนะคะ รถเก๋งสีดำนะคะ มันแบบสวยอะค่ะดุดีนะคะ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง 2 จุดนะคะ เป็นเครื่อง 1.6 ตัว G นะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ สวยมากนะคะ สะท้อนเงามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะสำหรับ TOYOTA ALTIS คันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวไฟฟ้านะคะ เป็นตัว Push Start นะคะ ลูกค้า ภายในก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เกียร์ออโต้วิทยุ CD MP3 นะคะ เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ 100,000 โลนะคะ เป็นตัว Push Start แล้วด้วยนะคะคันนี้ นี่ค่ะ สวยกริบเลย คอนโซลก็กว้างมากนะคะ ของด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่กว้างมากเลยนะคะ เด็กเด็กๆนะคะนั่งได้ประมาณ 3-4 คนเลยนะคะคันนี้สวยกริบเลยนะคะ กว้างมาก ของด้านหลังนะคะ ก็วางของได้เยอะมากเลยนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ วางได้เยอะมากเลยนะคะ สวยค่ะคันนี้นี่ค่ะ สวยกริบเลย TOYOTA ALTIS นะคะ เครื่อง 1,600 โฉม Minor Change ปี 2017 คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ จะผ่อนต่อเดือนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ 6 ปี 72 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามพลอยได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ